หุยแซบนางเอกตัวแม่ฟาดชุดแหวกอก โพสท่าเสยผมสุดเซ็กซี่แซบสะเทือนทั้งทะเลแซบสุดเดือดนางเอกตัวแม่ฟาดชุดหวานแต่แซบแหวกกลางอก โชว์หุ่นเพรียวอวดเอวขาขาวพร้อมงัดท่าโพสเสยผมสุดเร่าร้อน ริมทะเล มีรูปแซ่บๆเซ็กซี่เซ็กซี่ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลาสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่เจ้าตัวขยันอวดหุ่น fit and firm จากการออกกำลังกายอย่างหนัก ลงบนอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุด เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดซี้ดจนแฟนๆอดใจไม่ไหว ต้องเข้ามาถล่มเม้นต์ล่าสุดปุ๊กลุกก็ได้ออกมาอวดความแซ่บรัวๆซึ่งครั้งนี้เธอมาในชุดกระโปรงหวานๆเพราะปิดความแซ่บไว้ไม่มิดเพราะงานนี้เธอแหวกอกลึกเผยให้เห็นความแซ่บสุดซี้ดโพสท่าเสยผมเสิร์ฟความเซ็กซี่ริมทะเล ซึ่งมาพร้อมแคปชั่นอ้อนๆว่าฮัลโหลที่รัก เรียกได้ว่าน่ารักแต่แซ่บที่สุด งานนี้ทะเลเดือดปุดๆไม่แพ้แฟนคลับในโซเชียลที่แห่คอมเมนต์กันสนั่นไอจีเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพปุ๊กลุกฝนทิพย์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ไบรท์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ